สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร เราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีดังนั้นมาดามจะต้องจับไพ่ทั้งหมด 12 ใบ มาดามขออนุญาตชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ และมาดามขออนุญาตนะคะว่าสำหรับการเปิดไพ่ระหว่างเปิดไพ่ไปมาดามขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะคะ มาดามกำลังเปิด รับสมัคร ผู้ที่สนใจจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะนะคะ รุ่นที่ 2 ในเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 นี้ ใครสนใจที่จะลงเรียนกับมาดามนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าการอ่านการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะเป็นอย่างไร และสนใจที่จะลงเรียนก็สามารถติดต่อไปที่ใน inbox ของมาดามได้ที่ Facebook ของมาดามนะคะ ขอดูรายละเอียด เรียนศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะก็จะต้องมีการซื้อไพ่แล้วก็ซื้อตำรานะคะ ส่วนการเรียนใครสนใจที่จะเรียนสะดวกเรียนวันไหนก็ แจ้งกันมา บางคนสะดวกวันธรรมดา บางคนสะดวกเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นการเรียนแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องเดินทางให้ยุ่งยาก ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่ากินค่ารถค่าอะไร คุณนั่งอยู่กับบ้านคุณก็สามารถเรียนได้ และสามารถเห็นหน้าเห็นตาพูดคุยกันได้ตอบโต้กันได้ว่าไม่เข้าใจ ถ้าอธิบายไปแล้วอันนี้ไม่เข้าใจเป็นอย่างไร สามารถตอบโต้ได้ มาดามใช้เวลาสอนทั้งหมด 30 ชั่วโมงในการสอนนะคะ จะเริ่มสอนตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ มีการเบรกพักเที่ยง ใครสะดวกเรียนวันต่อเนื่องเลยทีเดียวก็ได้ หรือใครจะสะดวกเรียนว่าเรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ หรือเรียนเฉพาะวันธรรมดา เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า <coughs> ชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ตำแหน่งตัวตนตนุได้ไพ่ใบที่ 42 ได้ราศีธนูและก็ราศีมังกร ราศีธนูราศีมังกรในที่นี้เขาบอกว่าในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมีน เขาบอกถึงว่าชาวราศีมีนในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่โฟกัสเรื่องการงาน เรื่องผลประโยชน์ ลาภผลรายได้นะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณ ส่งเสริมสนับสนุนคุณ เพียงแต่ว่าในที่นี้ถึงแม้จะมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้วยดวงของคุณเองเนี่ยชาว ราศีมีน หรือลัคนามีนเองเนี่ยระมัดระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความใจร้อน อย่าพูดอะไรที่ตรงเกินไปแรงเกินไปขวานผ่าซากเกินไป จะส่งผลเสียให้คนที่จะช่วยเหลือคุณเขาจะไม่กล้าออกหน้าออกตาที่จะช่วยเหลือ ถึงแม้จะเป็นการช่วยเหลือแบบลับๆ แต่ก็จะต้อง คือเราจะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนให้เป็นช่วงจังหวะของการที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีเรื่องอึดอัดเกิดขึ้น เวลาจะหยิบจับทำอะไรมักจะเจออุปสรรค <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> คือเราเวลาที่เราจะหยิบจับทำอะไรมักจะเจออุปสรรคแต่เขาบอกว่าชาวราศีมีนถ้าคุณสามารถข้ามผ่านอุปสรรคในด้านอารมณ์ในด้านความรู้สึกของคุณไปได้ คุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่นั้นๆที่คุณทำนะคะ หรือถ้าเราโฟกัสเรื่องการทำงานงานเราก็จะสำเร็จ ถ้าเราโฟกัสเรื่องลาภผลรายได้ที่เราตั้งเป้าเอาไว้ มันก็จะบรรลุเป้าหมายได้อย่างที่คาดหวังไว้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่าตั้งเป้าหมายสูงเกินไป อุปสรรคของคุณคือการที่คุณพูดจาแรง พูดจาอาจจะไม่ได้ระมัดระวังคำพูด หรืออาจจะมีการ พูดในแนวที่ ออกคำสั่งมากเกินไป หรือบางคนออกแนวก้าวร้าวมากเกินไป ต้องระวังตรงจุดนี้ มาดูตำแหน่งต่อมา กระดุมพระลาภผลรายได้ ได้ไพ่ใบที่ 35 ได้ราศีมังกรและก็ราศีกันนะคะ <coughs> ราศีมังกรและราศีกันนะธาตุดินด้วยกันทั้งคู่เลยนะ แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่า ชาว ขออภัยค่ะ ดูเหนื่อยๆ พูดเยอะเหนื่อย ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนนะคะ ได้ไพ่ไปที่ 35 35เขาบอกว่าการเงินมาจากความกระตือรือร้นของคุณ แต่ถามถึงว่าการเงินเก็บอยู่ไหม การเงินอาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่ สิ่งที่จะทำให้ชาวราศีมีนเก็บเงินได้ก็คือต้องซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เก็บ ถ้าเก็บด้วยการที่เรียกว่าเก็บเป็นเงินเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะเสียเงิน หมดไปกับพวกพ้อง หมดไปกับเขาเรียกว่า พวกพ้องเพื่อนฝูงคนในอานัตของคุณ คนใน เขาเรียกว่า พวกพ้องที่คุณคอยดูแลอยู่ หรือลูกน้องบริวารด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะหมดไปกับการช่วยเหลือ ดังนั้นจะเก็บเงินอยู่ไม่อยู่ขึ้นอยู่กับตัวเราที่เราจะต้องมีความหนักแน่นพอ ถ้าด้วยตัวคุณเองเป็นคนที่ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสีย เงินน่ะหาเก่งมาจากความขยันของคุณ แต่รายได้บางทีเนี่ยมันก็มีเรื่องของมีเกณฑ์ของการใช้เก่งด้วย จากตัวเราเองก็ใช้เก่ง แต่ถ้าจะใช้เก่งนักทีให้หมดไปกับการที่ซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เก็บจะดีกว่า แต่ถ้าหมด แต่ถ้าเราเก็บเป็นเงินสดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เดี๋ยวมันก็จะมีคนนั้นเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือคนนี้เดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังด้วยเกี่ยวกับ ชาวราศีมีนคืออย่าไปลุ่มหลงมัวเมาอบายมุขก็จะหมดไปกับด้านนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ตำแหน่งต่อมาสำหรับ ชาวราศีมีน ไพ่ตำแหน่งสหัชชะได้ไพ่ใบที่09 09บอกถึงราศี มังกร และก็ราศีกรกฎ <coughs> ราศีมังกรราศีกรกฎในที่นี้เขาบอกว่า ชาว ถ้าพูดถึงชาวราศีมีนถ้าพูดถึง พี่น้องเพื่อนฝูงหรือสังคมมองคุณสังคมมองว่าเรารวยสังคมมองว่าคุณมีเงินมีฐานะที่ดีแต่เอาจริงๆแล้ว อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นบางทีเพื่อนฝูง พี่น้อง ชอบมาขอความช่วยเหลือ แล้วด้วยในตำแหน่งการเงินกระดุมพระบอกแล้วไงว่า ถ้าเป็นพวกเดียวกันเป็นคนรักพวกพ้องปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธไม่เป็นก็จะให้นะคะหรือบางทีถ้าเกิดเราเดือดร้อนเราไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงพี่น้องได้ไหมไม่ได้เขาไม่ให้เขามองว่าเรามีเงินหรือบางทีเขาก็อาจจะบอกเราว่าเขากำลังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ ดังนั้นน่ะขอความช่วยเหลือจากพี่น้องไม่ได้แล้วยังถูกมองว่าเรานี่แหละมีเงินแต่แกล้งทำเป็นจนในลักษณะนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นจึงทำให้เราต้องช่วยเหลือตัวเองมากกว่าถ้าจะไปพึ่งพาคนอื่นแล้วพึ่งพาใครไม่ได้เลยเนาะ ทีนี้แต่ถ้าจะพูดถึงว่าการพึ่งพาคนอื่นแล้วพึ่งพาไม่ได้เลยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ได้เลย 100% นะบางทีเนี่ยสิ่งที่เขามองเราอะว่าเราอะ มีเงินมีฐานะแต่เขาก็จะมองว่า แต่ถ้าเราอะไปเจอคนที่เป็นพวกของเราจริงๆถ้าไม่ใช่เพื่อนฝูงที่สนิทกันแบบว่า รักใคร่กันดีจริงๆเนี่ยเจอปฏิเสธแน่นอนญาติพี่น้องก็เช่นกันแต่ถ้าเป็นเพื่อนฝูงที่รักใคร่กันจริงๆต่อให้เขาอะ มีน้อยเขาก็จะช่วยเหลือตามอัตภาพของเขาต้องบอกแบบนี้นะเขาอาจจะช่วยเหลือตามอัตภาพของเขาแต่เพียงแต่ตัวเราเนี่ยอาจที่จะถ้าเดือดร้อนเยอะก็พึ่งพาได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นตำแหน่งต่อมา พันธุนะคะ พันธุได้ไพ่ใบที่60ได้ราศีมิถุนและก็ราศีตุล <coughs> ความสัมพันธ์ในครอบครัว อาคารที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบนี้บอกถึงว่าอาคารที่อยู่อาศัยดีนะ เจ้าที่เจ้าทางดีนะ ให้การช่วยเหลือเราดี พี่น้องรักใคร่กันดี เพียงแต่บางทีพูดจากันอาจจะไม่ค่อยหวานหูเท่าไหร่นัก แต่ถามว่ารักใคร่กันดีไหม รักใคร่กันดี เป็นอะไรที่มีอะไรเดือดร้อน มีอะไรคอยช่วยเหลือคอยเกื้อหนุนกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในครอบครัวจัดว่าดี แต่เพียงแต่พูดจาบางครั้งก็ใช้คำพูดคำจาแรงๆใส่กัน แต่บางครั้งอยู่ด้วยกันก็มีการเฮฮาสนุกสนานได้นะสำหรับชาวราศีมีน แต่มันก็เป็นช่วงของบางอารมณ์บางทีนะก็มองเหมือนว่าลูก พี่น้องเหมือนใส่หน้ากากเข้าหากันไม่จริงใจแต่คนอื่นอย่ามาล้ำเส้นนะ เพราะพี่น้องจะปกป้องกันนะคะ เพียงแต่คนในครอบครัวอาจจะมี มันเป็นเรื่องของลิ้นกับฟัน มันเป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้ถ้ามามองถึงว่าอาคารที่อยู่อาศัยเขาบอกว่า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยตามคุ้มครองคุณอยู่ อาคารที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางของคุณจัดว่าดี รู้จักไหว้พระสวดมนต์นะคะ ทำบุญนึกถึงสิ่ง ที่อยู่อาศัยของเรา เจ้าที่เจ้าทางอุทิศบุญอุทิศกุศล ให้เจ้าที่เจ้าทางระบุบ้านเลขที่ที่อยู่ไปเลยนะ ก่อนที่จะอุทิศเนี่ยเราต้องถวายผลบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครอง ดูแลตัวเราโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำอย่างเช่นพญานาคนะคะ หรือใครจะบูชานะคะ บูชาที่หน้าอาคารที่อยู่อาศัยของเรา บูชาเป็นพญานาคก็ได้ พระแม่ธรณีบิดมวยผมก็ได้ หรือจะเป็นลูกแก้วพญานาคที่พ่นน้ำขึ้นมาแล้วลูกแก้วหมุนหมุนหมุนเนี่ยให้หมุนเข้าบ้านนะ ให้ลูกแก้วหมุนเข้า จะหมุนเอาทรัพย์สินเงินทองเข้ามานะคะทำให้เรามีเงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสาย บอกได้เลยว่าที่อยู่อาศัยของคุณดี เพราะฉะนั้นต้องหมั่นไหว้พระหมั่นสวดมนต์หมั่นขึ้นน้ำให้กับท่านนะคะ จะทำให้มีการเงินไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ใครที่ไม่ค่อยได้ทำมันอาจจะมีการเงินจะสะดุดเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมา ปุตตะ ปุตตะได้ไพ่ใบที่14ไพ่ใบที่14ราศีพิจิกและก็ราศีมีนนะคะ ราศีพิจิกราศีมีนกรุ๊ปเลือด A <coughs> ไพ่ใบนี้จะถามถึงว่าชาวราศีมีนใครที่คิดที่จะมีโครงการใหม่ๆอยากจะลงมือทำในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ลงมือทำได้นะคะลงมือทำได้เพราะว่าเขาบอกว่าชีวิตจะมี การทำธุรกิจใหม่ๆหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถจะทำให้คุณมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือถ้าใครจะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนก็ต้องลงทุนร่วมหุ้นแบบว่าดูแบ่งงานกันให้ดีๆต้องพูดแบบนี้ก่อนเลยต้องแบ่งงานกันให้ดีๆต้องดูแลเขาเรียกว่า ต้องแบ่งงานกันแล้วตกลงกันให้ดีๆก่อนทำเป็นลายลักษณ์อักษรทำเป็นมีสัญญากันเกิดขึ้นแล้วคุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีหุ้นส่วนที่ดีส่งผลทำให้มีลาภผลรายได้มีการเงินที่ดีมากเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากการลงมือทำแต่ถ้าสำหรับใครที่ถามถึงเรื่องความรักคนที่โสดอยู่เขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไปหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะเข้ามาหรืออาจจะเป็นคนที่มีตำหนิแล้วคืออย่างเช่นเคยมีครอบครัวมาแล้วหรืออาจจะมีลูกติดมาแล้ว เข้ามาในชีวิตคุณ ถามถึงว่าเป็นคนดีไหมเป็นคนดูดีมีฐานะต้องพูดแบบนี้เลยว่าเป็นคนดูดีมีฐานะสามารถเข้ามา support ชีวิตคุณได้ทำให้ความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นชีวิตคุณดีขึ้นได้เพียงแต่ว่า คนที่เข้ามาเขาอาจที่จะ ช่วงแรกๆเขาอาจจะมีกำแพงสักนิดนึงสำหรับการที่จะเข้ามาในชีวิตเราเพราะเขายัง ถูกกระทำจากเรื่องความรักมาหรือเจ็บปวดเรื่องความรักมาหรือถูกหลอกเกี่ยวกับความรักแล้วเข้ามาในชีวิตเรามันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเรามีเสน่ห์เขาเลยเข้ามาเพียงเขาเข้ามาในที่นี้เขาก็ต้องการที่จะให้เราดูแลจิตใจเขานะคะ support จิตใจเขาเขาก็อาจจะ support เราตรงด้านอื่นได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่อง ตำแหน่งต่อมาอรินะคะถามถึงเรื่อง อริการขัดแย้งอุปสรรคต่างๆได้ไพ่ใบที่41ได้ราศีพิจิกและก็ราศีเมษ <coughs> ไพ่ใบนี้บอกถึงเรียก ถ้าถามถึงว่าอุปสรรคมีไหม อุปสรรคติดขัดความขัดแย้งลูกน้องบริวารมีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ มันมาจากอะไรมาจากลูกน้องเนี่ยอาจจะมองว่าเราใช้อำนาจนะคะใช้อำนาจในการปกครองใช้ออกคำสั่งมากเกินไป แข็งเกินไป ไม่ปกครองลูกน้องแบบที่เขาเรียกว่านะใช้ทั้งพระเดชพระคุณคุณอาจจะใช้แต่พระเดชอย่างเดียวหรือบางทีอารมณ์ร้อนใจร้อน พูดจาเอะอะโวยวายผงผางหรืออาจจะพูดจาแนวประชดประชันหรืออาจจะพูดจาที่แบบว่าใช้คำพูดแรงๆใส่ทำให้ลูกน้องน้อยใจมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า เข้าเข้าออกออกอยู่บ่อยๆนะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลูกน้องอยู่เรื่อยๆแต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังและควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดีๆนะ คุณเป็นช่วงของการที่ชอบพูดจาประชด ชอบพูดจาแรงๆ หรือคิดน้อยใจไปเอง มโนไปเองกับการทำงาน กับเจ้านาย กับเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นอุปสรรคตรงนี้มันจะทำให้คุณน่ะมองโลกในแง่ลบ แล้วคุณอาจจะมองระแวงเพื่อนฝูงคนนี้ เพื่อนร่วมงานคนนี้ไม่ดีกับเราหรือเปล่า จริงๆแล้วบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ มันอาจจะมาจากความคิดของคุณก็ได้ หรือบางทีจะมองว่าอุ๊ยเจ้านายลำเอียง รักลูกน้องไม่เท่ากัน นั่นมันก็อาจจะมาจากความคิดของคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นมาดูในตำแหน่งเจ้านายว่าเจ้านายเป็นคนยังไง ตำแหน่งเจ้านายนะคะ ปัตตานีได้ไพ่ใบที่12 ได้ไพ่ใบที่12 ในที่นี้ได้ราศีธนูและก็ราศีกุม <coughs> ราศีธนูกับราศีกุมเป็นธาตุไฟกับธาตุลม เจ้านายก็ค่อนข้างใจร้อนอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเจ้านายเป็นคนรักพวกพ้อง พวกของข้าใครอย่าแตะ เพียงแต่ตัวเราเนี่ยทำตัวอยู่ ในขอบข่ายในกฎเกณฑ์ของเขาไหม เพราะว่าเจ้านายเองเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนบ้างาน เป็นคนขยัน เป็นคนมีความกระตือรือร้น เป็นคนทำอะไรที่ชอบคนเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ทำนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้านายถามว่าดีไหม จริงๆเขาเป็นคนดี แต่คนที่เขาจะโฟกัสว่าดี และเป็นพวกพ้องของเขา คือคนที่ขยัน คือคนที่มีความกระตือรือร้น ไม่ใช่ว่าทำอะไรเรื่อยเฉื่อย ทำอะไรที่มัวแต่มานั่งประชด มัวแต่มานั่งมองว่ารักคนนั้นมากกว่าคนนี้ เราต้องพิจารณาว่าถ้าเขารักคนอื่นมากกว่าเรา เราขยันเท่าคนนั้นไหม หรือว่าถ้าเราขยันแล้วเขายังไปรักคนอื่นมากกว่า นั่นก็ต้องพิจารณาดูเหตุผลว่าเราชอบใช้คำพูดไม่ดีกับเจ้านายหรือเปล่า เพราะว่าในที่นี้ก็ขึ้นมาว่าเจ้านายชอบคนขยันนะคะ ถ้าใครขยันเนี่ยจริงๆเจ้านายเป็นคนดี เขาโฟกัสเรื่องการทำงาน เขาไม่โฟกัสเรื่องการประจบ นะคะ เจ้านายมีน้ำใจนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้านายมีน้ำใจนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะแข็งนอกอ่อนใน <coughs> ตำแหน่งต่อมาเดี๋ยวมาดูถึงเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ก่อนชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเองต้องบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักสักนิดนึงสำหรับคนมีคู่ เพราะคู่ครองไม่ค่อยว่างให้กับเรา เขาจะไปโฟกัสเรื่องการทำงาน เขาจะมีเรื่องของการเดินทางอยู่บ่อยๆ เพียงแต่ตัวเราเนี่ยอาจที่จะอยากให้เขาอยู่ใกล้ชิดเรามากกว่านี้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการหึงหวงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะต้องถามให้ดีๆนะ หึงหวงผิดไปมันจะเป็นปัญหาเกิดขึ้น จริงๆแฟนคุณเป็นคนดี เขาเป็นช่วงของการที่โฟกัสเรื่องการทำมาหากิน เป็นช่วงของการที่มองหาอนาคต แล้วเป็นช่วงของการที่เรียกว่างานเข้ามาเยอะไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้นน่ะหรืออาจจะเป็นแฟนคุณที่งานเข้ามาเยอะไม่ค่อยมีเวลา หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่งานเยอะไม่มีเวลาแล้วจะถูกคู่ครองเนี่ยจ้องมองว่าแอบไปพูดแอบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่ามาหึงมาหวงเรา เพราะฉะนั้นเคลียร์แล้วจะดีขึ้นนะคะ เคลียร์แล้วจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ตำแหน่งต่อมามรณะ มรณะ มาดูที่ว่าสุขภาพนะคะ การพัดภาคจากลาสุขภาพการเจ็บป่วยจากลาพัดภาคสูญเสียได้ไพ่ใบที่06นะคะ หรืออุบัติเหตุ ได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ <coughs> ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูก โดยเฉพาะกระดูกสันหลังกระดูกที่ทรวงอกนะคะ ระวังเกี่ยวกับระบบสมอง การเป็นอัลไซเมอร์ การเป็นพาร์กินสันนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่อง การปวดเมื่อย ออฟฟิศซินโดรม หรือระวังเกี่ยวกับไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดให้สังเกตคนผอมจะเป็นมากกว่าคนอ้วน คนอ้วนนะไขมันไปอุดตันอยู่ที่ผิวหนัง แต่คนผอมไขมันเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดไปอยู่ในเส้นเลือด ดังนั้นจึงกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดเกิดขึ้นได้ ระวังเกี่ยวกับช่องปากอาจจะมีกลิ่นปาก เวลาไปติดต่องานไป present งานต่างๆ ถ้ามีกลิ่นปากแล้วบางทีเนี่ย present งานไม่ผ่านแน่ เพราะว่าบางทีเขาต้องทนดมกลิ่นปากเรา เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าเราพูดออกไปมันมีกลิ่นเหม็นเกิดขึ้นนะคะงั้นระวังเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นปากช่องปากด้วย อุบัติเหตุไม่มีเจ็บป่วยจากลายังไม่มี แต่ก็ต้องระวัง เรื่องเกี่ยวกับระบบสมองนะคะ ใครที่เครียด ใครที่ใช้ความคิดมากๆ มีเกณฑ์เรื่องระบบสมองมีปัญหาเกิดขึ้น ศัตรูเปิดเผย ต้องมาดูศัตรูเปิดเผยมีไหม ศัตรูเปิดเผยมีนะ <coughs> ถามว่าทำอะไรเราได้ไหม จริงๆแล้วศัตรูเปิดเผยเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้สูงมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการที่เราจะไปมีอีโก้สูงหรือว่ายอมหักไม่ยอมงอเนี่ย เขาก็จะไม่ปล่อยเราแน่นะคะ เพราะว่าเขาก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องจัดการเรา ถ้าเราไม่ใช่พวกพ้องเขา แต่ถ้าเราทำตัวเฉยๆ หรือรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เข้าไปเป็นพวกพ้องเขาได้เมื่อไหร่ เขาก็จะเลิกเป็นศัตรูกับเรานะคะ ตำแหน่งต่อมาสุภะได้ไพ่ใบที่ 54 ราศีกรกฎแล้วก็ราศีมิถุนนะคะ ราศีกรกฎกับราศีมิถุนเขาถามถึงเรื่อง สุภะคือ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ขึ้นเงินเดือนไหม ได้ไพ่ใบที่ 54 เขาบอกว่ามีผู้ใหญ่นะคะ ให้การส่งเสริมสนับสนุนแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มีโอกาสมีเกณฑ์ของการ ได้ขึ้นเงินเดือน ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวที่เป็นหุ้นส่วน หรือเป็นธุรกิจที่ทำคนเดียว ก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีวาสนาบารมีทำให้คนรู้จัก สิ่งที่คุณทำมากยิ่งขึ้นนะคะ ตำแหน่งต่อมากัมมะได้ไพ่ใบที่ 34 ได้ราศีมีนแล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เลือดกรุ๊ปบี งานที่ทำในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> เป็นงานที่มีความมั่นคง เป็นงานที่มีโอกาสเติบโตขยับขยาย เป็นงานที่มีโอกาสที่จะได้ อะไรอะถ้าเป็นต้องบอกว่าถ้าเราทำงานประจำเราก็จะได้ก้าวขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆแต่ถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวของคุณก็มีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขามากยิ่งขึ้นทำให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะเจ็บคอ ทีนี้ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งลาภะได้ไพ่ใบที่15ตำแหน่งลาภะไพ่ใบที่15ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร เลือดกรุ๊ป A จะถามถึงว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภไหม ในที่นี้เขาบอกว่า มีเกณฑ์ของการมีโชคลาภนะคะมีเกณฑ์ของการมีโชคลาภแต่ว่าโชคลาภของคุณน่ะมันอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้มันอาจที่จะได้โชคลาภมาแล้ว มันก็จะมีเรื่องที่จะต้องเสียนู่นเสียนี่หมดไปหรือถ้าได้โชคลาภมาแล้ว รีบซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เก็บมันก็จะไม่หายไปไหน หรือบางทีอาจจะได้โชคลาภจากการได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตำแหน่งต่อมาวินาศ วินาศได้ไพ่ใบที่05 05ราศีเมษแล้วก็ราศีสิงห์นะคะ ราศีเมษราศีสิงห์ในที่นี้เขาบอกว่า ศัตรูลับๆสิ่งลี้ลับ สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น คดีความหรือแม้กระทั่งความคาดหวังจะเป็นอย่างไร ได้ไพ่ใบ05เขาบอกว่า มีสิ่งลี้ลับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยตามคุ้มครองนะคะโดยเฉพาะที่เรียกว่า ใครที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้หมั่นดูแลให้หมั่นไหว้ให้หมั่นสวดมนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะตามคุ้มครองคุณดูแลคุณนะคะปกปักรักษาคุณให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกๆเรื่องขอเรื่องงานก็ได้งานขอเรื่องเงินก็จะได้เงินนะคะทีนี้ถ้า ศัตรูลับๆศัตรูลับๆมีนะคะศัตรูลับๆมีเกี่ยวกับเรื่องการงานนี่แหละดังนั้นเราอย่าอีโก้สูงเกินไปเราอย่าคิดไปชนกับเขาศัตรูลับๆเองก็เป็นคนที่มีคุณธรรมในใจถ้าเรานิ่งๆเฉยๆเราไม่ปะทะเราไม่ชนเขาไม่รู้จะหาจังหวะอะไรที่จะทำร้ายเราได้แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราไปปีนเกลียวกับเขาเขาเล่นงานเราแน่ๆนะคะเล่นงานเราเราปล่อยยากเพราะเขาค่อนข้างอีโก้สูง ทีนี้ถ้ามาดูถึงเรื่อง คดีความบ้าง มีเกณฑ์ของการที่จะชนะคดีความไหมมีโอกาสที่จะชนะคดีความได้นะคะใครที่มีคดีความอยู่มีโอกาสที่ จะชนะคดีใครที่ เขาต้องบอกว่า ใครที่ไม่ว่าคุณจะเป็น โจทก์หรือไม่ว่าคุณจะเป็นจำเลยคุณมีเกณฑ์ที่จะชนะคดีเกิดขึ้นนะคะไม่เสียเปรียบ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความคาดหวังในชีวิตคาดหวังในชีวิตเนี่ยสำหรับชาวราศีมีนคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องงานนะ คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานที่จะเจริญเติบโต ก้าวหน้า มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ เขาบอกถึงว่ามีผู้ใหญ่คอยผลักดันสนับสนุนคุณให้งานการของคุณเติบโตก้าวหน้าได้เพียงแต่อย่าใจร้อนมากเกินไปนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จได้ใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดเพื่อให้เป็นดวงของตัวเราเองไปที่ Facebook ของมาดามค่ะ บอกว่ามาจาก YouTube นะคะมาดามจะมีส่วนลดให้ 30% สำหรับคนที่มาจาก YouTube นะคะไม่ทุกแพ็กเกจที่มาดามจะส่งให้ดูว่าคุณจะดูในแบบแพ็กเกจไหนก็ตามมาดามจะมีส่วนลดให้ 30% ค่ะส่วนใครที่สนใจเรียนก็ไม่มีส่วนลดนะคะแต่ทักไปได้เพราะว่าเรียนครั้งหนึ่งเนี่ยคุณเสียค่าเรียนครั้งหนึ่งแต่คุณสามารถได้กลับคืนมามากกว่าไม่รู้เป็นกี่สิบเท่ากี่ร้อยเท่าเลยอย่างที่มาดามเรียนไปแล้วเนี่ยต่อเรียนจบมาแล้วมาดามมาต่อยอดทำเองแล้ว ถ้าใครมี เขาเรียกว่า มีทุนเดิม มาก่อนมันสามารถคิดพลิกแพลงเป็นศาสตร์เฉพาะของตัวเองขึ้นมาได้ด้วยแล้วจดลิขสิทธิ์เนี่ยมันอย่างมาดามจดลิขสิทธิ์ที่เป็นของตัวเราเอง มันทำให้คุณต่อยอดได้มากกว่านั้นคุณเรียนไปแล้วคุ้มค่าบอกได้เลยไม่ว่าคุณจะเรียนศาสตร์ใดก็ตามบางคนที่ยังไม่เคยเรียนมาเลยก็ควรเรียนไพ่ยิปซีก่อนนะคะ ส่วน FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามส่วน FC ทั้งเก่าและใหม่ฝากแชร์ออกไปด้วยค่ะ เพื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและจะได้เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะเราจะได้ไม่ต้องมีหนี้เวรหนี้กรรมติดค้างต่อกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ